พี่น้อง ยามเบ็ดปลาไหลกับน้าคมครับนี่ อันนี้หลังที่สองนะครับนี่ บ่ทันครับ น้าคมมานั่นก่อน ดึงขึ้นมาแล้วนี่พี่น้องนี่ นี่
นึกว่าบ่กิน
นึกว่าแต่บ่กินหมดนะพี่น้อง มันตายนี่ เอ้ย มันยังบ่ตายนี่ครับนี่ นี่ อยู่ในถุงกับตัวนึงนะครับนี่ แต่ถ่ายบ่ทัน น้าคมเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วนะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ตัวกำลังงามเลยครับนี่ อ้าวครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้น้าคมปลดก่อนครับ เดี๋ยวไปหลังต่อไปกัน อู้ เขามาจูดหญ้าพี่น้องคุณ เขามาจูดหญ้า เฮ้ย เขาจูดหญ้าให้หยัง น้าคม ให้หญ้ามันขึ้นใหม่เลย งัวมากินเพิ่นบ่ หรือจังใด
เขาเลี้ยงงัวที่นี่เขาจูดหญ้า หญ้ามันขึ้นใหม่ เนี่ยเขาสิเอานี่นะ นี่เขาสิเอาต้นไอ้หยากสมอไปทำยา เขามีต้นหยากสมอทำยาครับ สมุนไพรแก้ความดันเบาหวาน
อันนี้หม่องนี้คนละหม่องนะครับ คนละหม่องกับคลิปที่ว่าได้หลายๆ คลิป คลิปมื้อคืนมื้อก่อนนี่แหละครับ มื้อคืนนี่แหละ คลิปที่ผ่านมาน่ะ
โอ้ย คนอยู่โรงงานเมืองเต็มเลย
อันหม่องหั้นนี่ โอ้ย หมานคัก ยามมื้อคืนกับยามมื้อเช้าได้แบ่งเป็นสองตอนพี่น้อง ยามมื้อคืนได้ปลาไหล 2 โล 4 ครับ ยามมื้อเช้าได้ปลาไหลอีกโล 3 ครับ โอ้ย คักขนาด
คนอยู่โรงงานเมืองเต็มเลยแล้ว
แต่ว่าถ่ายได้แป๊บเดียวครับ ยามมื้อคืนน่ะฝนมันตก ฝนมันตกเลยถ่ายได้แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ เดี๋ยวกล้องมันสิเปียก
อันนี้ก้อยรุ่นยามมื้อเช้าแล้วนี่ ปลาแถวนี้ก็สิยามมื้อเช้า เป็นน้ำอ่าวกว้าง มันกินบ่ไกลนะ มันกินหนึ่งไปไกลมันก็อยู่นี่ เพิ่งเสีย
ครับ
มันต้องแกะออก เพราะว่าหญ้ามันบ่สามารถดึงได้ ดึงลงพื้นได้ ถ้าได้จกขุดเด้อ โอ้โห ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวสิทำวิธีใหม่ให้มึง ให้วิธีจกขุด เอาตึงอีกแล้ว
เอาตึงแล้วครับพี่น้อง สายนี่ คงมาตึงแล้วนะครับ
ตึงเป๊ะเลย
แม่นบ่ เป๊ะบ่
เป๊ะอยู่
เอา
ถ้าดึงสิอยู่แท้
เอา อยู่ก็อยู่
อยู่แท้แล้ว
อยู่ อยู่บ่น้อ
เออ อยู่ อยู่ คันดึงสิ แต่คนบ่เคยขาดนะ คันดึงสิ
นี่ อย่าวางซั่นนี่ ของมันอยู่ในน้ำนี่ เดี๋ยวบ่เห็นเนาะ
เนี่ย ผู้ใหญ่ โอ้เนาะ นี่เด้
นี่เด้ พี่น้อง ปลาไหล
คันตึงซั่นนะ คันตึงสิ
นี่ นี่ครับ ปลาไหลหน่อย เออ นี่ครับนี่ ตัวที่สาม
เอาในคูนบ้านพ่อน่ะ
ครับ กำลังต้มส้ม ต้มเป็ดพอดีนี่ล่ะ
ต้มเป็ด
เดี๋ยวสิไปซ้ำหม่องเก่าเลยครับ น้าคมบอกว่าสิพาไปซ้ำหม่องเก่าอยู่ มันใส่บ่เบิดครับพี่น้อง หม่อง ประมาณวันศุกร์วันเสาร์ครับ หม่องนี้กับหม่องเมื่อคืนนี่คนละทีปเลยเด้อพี่น้อง คนละหม่อง
ห่างกัน 2 กิโลเดียว
ห่างกัน 2 กิโล แต่ว่ามันเป็นป่าลำพันคือกันทีแล้วครับนี่ โอ้ นี่ไฟไหม้ โอ้ มันไฟไหม้เขามาจูดมันแหละ ปัดโธ่ เลือดเต็มถุงมัน
หาซื้อถุงพายบ่ได้วะ บ่มีขายคือบ้านเฮา บ้านเฮามีถุงพายขายเด้ ถุงพายหยิบน้อยเนาะ อยู่นี่บ่มีขาย เขาบ่รู้ซ้ำ ถามเขา
แล้วผมก็ไปเอากระสอบ ซื้อกระสอบใหม่ๆ นะมา แล้วก็ไปให้แม่เฒ่าผมนะ เย็บให้
เนาะ มัดให้ เย็บให้เนาะ ก็ได้ถุงพายแล้วก็ถุงยางใส่เนาะ ใส่เอาเนาะ
นั่นแหล้ว เย็บสองอันเลย ของผมอันหนึ่ง
ฝั่งคุณก็หลายเด้อ มาฝั่งนี้ก่อน เอาตึงแล้ว
เอาตึงแล้วครับพี่น้อง สายนี้ตึงนะครับ
ตึงอยู่เด้อเนี่ย
ห่างๆ พี่น้อง
เดี๋ยวขึ้นทุกสายก่อน มันอยู่จุดไหน มันต้องอยู่เลย โอ้ ขึ้นฝั่งนี่กลัวเด้ นะคมย่างย่านนี่เด้ ย่านงูขึ้นฝั่งนะสิ เนาะ เนี่ยขึ้นฝั่งสิย่านงูอย่างคักเลย โอ้ ปลาไหล เห็นตัวแล้ว นั่น
โอ้ย ลูกปลาไหล
เห็นตัวแล้ว
เอาครับพี่น้อง ตัวที่สี่
ขึ้นนี่เมื่อยโพดเว้ย มีแต่คนใส่ ขนาดนั้นแต่คนใส่ บ่ได้ตัดหอดหญ้าได้แค่วะ
อ๋อ พี่น้อง ปลาไหลโตบ่ค่อยใหญ่นะครับ
แต่บ่ค่อยใหญ่ แต่ว่ารุ่นยามมื้อเช้า
แต่ก็พอได้อยู่ครับ
เบ็ดธรรมดา ไปไป
ได้หน่อย เดี๋ยวรวมกันกับจับยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง
เนี่ยกดลงพื้นเลย ไปไปไป
มื้อคืนวาน มื้อคืนก่อนนี่มันได้หลายเนาะ คลิปมันยาวเนาะครับ ก็เลยต้องตัดเป็นสองตอนเนาะ ได้ปลาไหลหลาย
ตัดสองตอนนี่เลย แต่ผมดึงขึ้นมาสวยๆ นี่นะ
เอาครับพี่น้อง อันนี้ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับนี่
บ่ดึงเลยดิ
มันบ่ดึงเลยครับพี่น้องนี่ ผมนะคมก็บ่ได้ฮ้องบอกนะครับว่าปลาไหล ปลาไหลกิน พอย้อนๆ นี่แหละ ดึงขึ้นมามีตัวปลาไหลพี่น้อง
เงือดไหลเนาะ
โอ้ เอาครับ ตัวที่ห้าครับ เอาครับพี่น้อง สายนี้ตึงแล้วนะครับ
ขาครับ
มันสิมีตัวบ่นะครับพี่น้อง ตึงหลายสายแล้วนะครับ แต่ว่ามันบ่อยู่ครับ
มันหกโพด มันไปไหนดอก แต่คือกัน มันก่อนอยู่บ่เนาะ โอ้ ปลาไหลน้อย
ปลาไหลน้อย ปลาไหลน้อยนะครับ
เราหล่นมื่นเศร้า
โอ้ ปลาไหลน้อย โอ้ ตัวน้อยๆ พี่น้อง เออ มันได้มันขึ้นมาแล้วเนาะ มันบ่แม่น บ่ได้ มันใส่ตุ่มใส่นั่นเนาะ
ไปต้มกินเด็ด ตอนนี้ก็ได้ล้านหนึ่งแล้ว บ่ต้องไปซื้อกับเขาเขา คือมันนี่เศรษฐกิจมันแพงโพด อะไรก็ขึ้นหมดเลย เศรษฐกิจแพงครับ
อิหยังก็แพงเบิดตอนนี้ ถือแต่ค่าแรงครับพี่น้อง
ค่าแรงบ่ยอมเกิดถึงเนี่ย นี่แหละน้ำมันพืชขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย เคยซื้อ
ตึงบ่ เอาตึงนะครับพี่น้อง
ตึงทางเนาะ ตึงบ่หนาเกิดทางพุ่นเนาะ
โอ้ย ทางพุ่นตึงคักตึงแน่
เดี๋ยวไปแก้มือจักอาทิตย์หนึ่ง เขาไปแก้มือ เข็มมาสิ เข็มมาสิ แต่มันคนสามัญเขาก็มึงมัดขึ้นแหละเนาะ ใส่บุ ย้อนเขามาหาเจ้าของนี่วะ ย้อนเขามาหาใกล้ๆ เนี่ย โอ้ ทำไมมันหายไป เนี่ยมันหกขวดเลย เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆ เนี่ย หาไม่เห็น
ห้าวหญ้าขึ้นมาแล้วเพียง
ห้าวมาได้ เดี๋ยวเป็นเกาะมือเกือบบ่ถึง เกิดป่ามาอยู่เกาะมือเลยเด้ เบ็ดมันสิตั้งเงียงตลอด เพราะว่าเขาบ่ได้เลือกเข้ากล้อง บ่เห็นตัวปลาวะ
เออ
ปลาไหลน้อย
ปลาไหลน้อยพี่น้องนี่ ตัวซ้ำกันเบิดเลย
กำลังต้มเป็ดเนี่ย แล้วต้มเป็ดกิน นี่แหละทำเนี่ย แต่ต้มยางมักเลยแหละ ต้มใส่มดแดงมันอมกล่อม ตัวนี้แต่พวกมันกินตัวนี้
ตัวที่ห้าที่หกแล้วครับพี่น้อง
ตัวเจ็ดแล้ว
ตัวเจ็ดแล้วบ่
เอาขนมมันตอบอะไรไง สายายแกให้นี่แหละ ต้นสัก โอ้ ตึงแล้ว
เอาตึงแล้วครับพี่น้อง สานี่ตึงนะครับ
เดี๋ยวคอยเกิดเดี๋ยวก่อน
ไปทางไหนนะผม
อุ้ย ผมมาหาฟัง ผมมาหาฟัง นั่งตึกกระหนามเลย หนามหลาย บ้านเขาหนามพัดเขาอยู่ในเอื้อหนามป้องดอ ปากเมื่อไหร่ย่างปวดเลย
เขาไปหา
เขามาหาตีนของ <laughs> ว่ามันเหยียบหางมันไว้เนี่ย โอ้ ตัวปลาไหลไหม
โอ้ ตัวปลาไหลไหมพี่น้อง น้าคมยกดีๆ ให้พี่น้องมึงดูตัวปลาไหลไหม ส่ำนี่เลยเด้พี่น้อง มีใหญ่กว่านี้ มีใหญ่กว่านี้ตัวเดียว
มื้อเช้าเราก็สิลุ้นกัน
นี่นะครับพี่น้อง ตัวปลาไหลนี่ครับนี่ นี่ ส่ำจัก ส่ำนิ้ว ส่ำนิ้วก้อยน้าคมนี่แหละ
กันบ้านเฮากัน โอ้ ส่ำนี่ขุดกินต้มใส่น้ำหมึกเบ็ดนี่ ว้า อย่างแซ่บเลย
นี่ครับพี่น้อง เบ็ดเบิดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันยามมื้อเช้านะครับ โอเคครับพี่น้อง เบ็ดเบิดแล้วนะครับพี่น้อง อันนั้นน้าคมปลาไหลเบิ่งเนี่ย ยกปลาไหลเบิ่งเนี่ย
เนี่ยหลายอยู่ แต่จักเข่งโลพุ่นแหละ แต่ว่าตัวเป็นไง เทมึงนี่นะ เทคอนกรีต
โอเคก็ได้ เทคอนกรีตก็ได้ ให้พี่น้องได้เห็นปลาไหลยามมื้อคืน
มันตัวเป็นไง อันนี้ถือว่าบ่ได้เด้อพี่น้อง ถือว่าบ่ได้
นี่เด้อครับพี่น้อง ปลาไหลยามมื้อคืนนะครับเนี่ย
ถือว่าบ่ได้
น้าคมบอกว่าส่ำนี้ถือว่าบ่ได้ดอก
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถือว่าบ่ได้ดอกส่ำนี้ ถ้าเป็นคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยก็คือว่าหมาน
เอาย้ายๆ ก่อน ย้ายก่อน ย้าย
ถ้าเป็นคนอีสานบ้านเฮาถือว่าคือว่าหมานเนาะ
นี่นะครับพี่น้อง ปลาไหลที่ได้
นี่ ตัวงาม
น้าคมเอามือออก นี่ครับ ปลาไหลที่ได้ยามมื้อคืนนะครับเนี่ย ประมาณเจ็ดแปดตัวครับ แต่ตัวมันน้อยครับ แต่ก็พอได้กินครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันยามมื้อเช้าครับ เดี๋ยวเอารวมกันยามมื้อเช้าแหละ
เออ รวมยามมื้อเช้าได้มั้ง
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันยามมื้อเช้าแล้วครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่น้อง ยามเบ็ดยามมื้อเช้าครับ มากับน้าคมครับ เมื่อคืนบ่ค่อยหมานครับพี่น้อง ได้ปลาไหลเจ็ดแปดตัวครับ มีแต่ปลาไหลน้อย มาลุ้นกันยามมื้อเช้าครับ เอาตึงแล้วนะครับ น้าคมบอกว่าตึงแล้วนะครับ ปลาไหลมีแต่ตัวน้อยๆ นะพี่น้อง
อยู่บ่ล่ะ คือมาง่ายแท้ โอ้ ปลาไหลน้อย
นี่พี่น้อง โตส่ำเก่านี่ น้าคมยกให้คม
ปลาไหลพันธุ์เดียวกัน
โอ้
ต้มเป็ด ต้มเป็ด
นี่ครับพี่น้อง ตัวปลาไหล โอ้ย เอา เอา เอา
ผมเปียก
หน่อยสร้างมันเถอะ
ปลาคือเก่า
เนาะ คือจังอยู่นั่นเนาะ
โอ้ ขี้ไส้เดือนน้อย
ใช่
น้อยก็ได้ครับ น้อยแน่เว้ย
โอ้ย พี่น้องเบิ่งตัวปลาไหลเด้อพี่น้อง ไอ้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
ส่ำนี้ก็กินเบิด
ส่ำนิ้วก้อยเนี่ยพี่น้อง
โอ้ เงียบแล้ว
หลังนี้ เอาพี่น้องครับ หลังนี้มีเสียงปลาดิ้นนะครับ
นี่นะ ปลาดิ้นเลย ปลาดิ้น
ปลายังมุ้ยเลยพี่น้อง ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาค่อนะครับ
ปลาค่อครับ
เอาปลาค่อครับพี่น้องนี่เด้อ เอา นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อ เอา
โอ้
ได้ปลาไหลน้อยสองตัวครับ ปลาค่อตัวหนึ่งแล้วเด้อครับพี่น้อง นะ เดี๋ยวไปยุ่มสายให้เบิ่งครับ
โอ้ สายนี่ตึงแล้ว
พี่น้อง สายนี่ตึงแล้วนะครับ
ย่างก็ลืม ย่างก็ลืมค่อยตึง
ขึ้นมาโตส่ำนิ้วก้อยอีกซะ นี่บ่ ฮอดแล้วบ่ โอ้ย เอายากเด้อพี่น้อง
ตัวน้อยๆ ก็มันไปไกล โอ้ แต่ปลาไหลน้อย
โอ้ แต่ปลาไหลน้อยพี่น้องเอ้ย นะ
บ่คุ้มเลย แต่ทุ่งนาครับ เจ็ดตัวแปดตัวบ่ส่ำทุ่งนาตัวหนึ่งเลย
เจ็ดแปดตัวยังบ่ส่ำทุ่งนาตัวหนึ่งว่าซั่นนะผมว่าครับ เดี๋ยวมื้อแลงลงทุ่งครับ มื้อแลงไปหาบักปลาไหลเหลืองก่อน
สี่ห้าตัวก็เป็นโลแล้วเนาะ
ครับ เดี๋ยวมื้อแลงลงทุ่งดอก เอาครับพี่น้อง น้าคมยกสายให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ปลาไหลได้ยามมื้อเช้านะครับ โอ้ย บ่พอเครื่องโลดอกนี่
ปลาไหลน้อย
โอ้ มีแต่ปลาไหลน้อยครับเนี่ย
อ๋อ พอได้กิน มันมีแต่อิ่มหลาย
โอเคครับ ฝากกดติดตามเลยนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงลงป่าผักบุ้งครับ ลงทุ่ง
หาตัวใหญ่ซะ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ